วันนี้นะคะทุกคนเราอยู่กันที่งาน ICE MAGIC Fantasy on Ice นั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับพวกเราในรายการลุยวิทย์ลุยกับเนิร์ด
ลุย กีตาร์
กี้
วันนี้นะคะทุกคนเราอยู่กันที่งาน ICE MAGIC Fantasy on Ice นั่นเอง แต่ว่าแต่งตัวไม่ดูหนาวเลย
ก็เราแบบ
หนาวมาก งานนี้นะคะเขาเป็นงานอีเวนต์ pop-up นั่นเองเนาะเป็นการจำลองเมืองหิมะ
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็เขาจะจัดถึงวันที่ 16 กรกฎาคมนี้นะคะทุกคนก็อยากจะให้มากันเยอะๆ
ใช่แล้ว
เพราะว่าเขาจะย้ายไปประเทศอื่นกันแล้วนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็จัดที่ประเทศสิงคโปร์แล้วเขา
ใช
ใช
ก็มาที่ไท่ยเนาะ
่
เราก็ไม่อยากให้พลาดกัน ทุกคนก็ต้องมากันเยอะๆนะคะ
ใช่
ใช่ส่วนโซนด้านในนะคะ มีเครื่องเล่นให้หลายอย่างเลย มีม้าหมุน มีสไลเดอร์ มีโซนหิมะ มีสกีกับสโนว์บอร์ดด้วยค่ะ
ใช่แล้วเห็นว่าเขามีปราสาทหิมะด้วยไหม
ใช
ใช่
่
เขาเรียกว่าอะไรนะจิตรกรรมหรือประติมากรรม
ประติมากรรม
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 เออจิตรกรรม
นั่นแหละเออ
ใช
ใช่่
ก็คือวันนี้พวกเราเนี่ยจะไปลุยกันที่นี่นี่แหละเนาะว่าจะตื่นเต้นและสนุกขนาดไหน
พร้อมแหละ ใช่
งั้นตามพวกเรามาเลยไหม
หนาวมากตอนเนี้ย
หนาวแล้ว
หนาวแล้ว
เห็นชุดแล้ว
เราอยู่ข้างในแล้วค่ะ
ไปค่ะ
โอเคไปพร้อมค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ด้านในกันแล้วนะคะอากาศเป็นยัง่ไงทุกคน
ใช เริ่มเย็น
เริ่มหนาวใช่แล้วเริ่มหนาวกับ
เริ่มเย็นแล้ว
เสื้อผ้าพวกเราก็คือยังไม่พร้อมตอน
ใช
เอ่อ
นี้นะคะแบบเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกันที่โซนเสื้อผ้ากันบ้างนะคะ
ใช
ว่าแบบถ้าเกิดว่าเราแต่งตัวกันมาแบบนี้เนี่ยเราจะเข้าไปเล่นได้ไหมอะไรยัง
่
ใช่มีเสื้อผ้ารองเท้าให้
ไงหรือว่าแบบ
อ่ะ
เลือก
ใช่แบบ
ใช่แล้ว
ใช่
เขาจะมีอะไรให้เราบ้างเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูกันโซนต่อไปเลยค่ะ
แล้วเราไม่อยากไปชุดนี้หรอ challenge ไง
ไม่ได้
พี่เนิร์ดถ้าพี่เนิร์ดทำหนูทำ
เซ็กซี่เกิน
ไม่
โอเค
หนูไม่ทำนะ
อาการ
โอเค
หนูไม่อยากไม่สบายนะ
ติดลบ
เอาโอเค
งั้นเราไปดูเสื้อกันเลยดีกว่าเนาะ
โอเค
ไป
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 ค่ะ
ค่ะ
มันก็จะมีโซนแบบว่า
ที่แบบ
ต้องเช่า
ฟรี
ใช่ฟรี
ใช่
แล้วก็เช่านะคะก็คือ
ถ้าเช่าก็จะแบบเน้นแฟชั่นขึ้นมาหน่อยสวยงามถ่ายรูป
ใช่แบบว่า ใครแบบอยากถ่ายรูปนู่นนั่นนี่แบบเช็คอินอะไรก็แล้วแต่นะ
ใช
แล้วตอนนี้
่
คะทุกคน
เราอยู่ในรายการลุยวิท
ใช
ใช่
เรา
่
เราก็
จะ
ไม่ธรรมดาอยู่แล้วธรรมดาไม่ได้เราก็ต้องเช่าค่ะ
ธรรมดาไม่ได้ พิเศษแซ่บๆนู่น
ไปโซนนู้นเลยค่ะ มาค่ะมา อันนี้ก็คือแบบว่า ไม่หนาวเท่าไหร่ขนเฟอร์แบบ
จัดค่ะ
ก็แฟชั่น
โอ้โหชอบนะเขามีแฟชั่นหลายอย่างมากเลยอะให้เราเลือก
ใช่แบบแนวเท่แนวหวานก็แล้วแต่เลยนะคะแล้วก็มีโซนรองเท้าให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยแต่วันนี้เราก็จะใส่รองเท้าผ้าใบนี่แหละ
เราจะต้องมาเปลี่ยนรองเท้าด้วยเหรอคะ
อ๋อ
ทุกคนจริงๆแล้วเราต้องมาเปลี่ยนรองเท้าด้วยนี่
เมื่อกี้ ใช่ เราต้องมาเปลี่ยนรองเท้า
อันนี้ก็ไม่ได้เดี๋ยวจะลื่นล้ม
ใช่
ปกติแล้วถ้าเราไม่ได้เช่าชุดอะค่ะก็จะมีชุดมีรองเท้ามีเสื้อคลุมมีรองเท้าให้
ใช่จ่ายตังค์ครั้งแรกครั้งเดียวเท่านั้น
ใช่ วู้ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในเมืองหิมะแล้ว
เมืองหิมะ แล้ว
คือตอนนี้นะคะมีหิมะตกลงมาเนี่ยเขาบอกว่ากินได้
ใช่
ไม่เชื่อหรอก
ยังไง ยังไง
ไหนกีตาร์ทดสอบสิ
โอ้
แต่ว่า
ยังไงเราจะอร่อย
เป็นเฮ้ยกินได้จริงๆ
อร่อยแล้วหนึ่ง
อันนี้เป็นน้ำประปาที่กรองมาแล้วที่เขา
ปลาใช
ใช
ทำมาให้
่
่
ได้ feel แบบว่าเหมือนอยู่ต่างประเทศจริง
มันอยู่ต่างประเทศ
การันตีค่ะ
ๆใครจะไปเชื่อว่าแบบ
มันคมอ่ะ
เนาะ
กลางกรุงเทพอยู่ใจกลางกรุงเทพแต่มีเมืองหิมะอย่างด้านหลังของเราตอนนี้เลยก็คือประติมากรรม
ใช่ หิมะ
กามใช่ค่ะ
นะคะ อันนี้เป็นแบบอาจารย์ชื่อดังจากเมืองฮาร์บินเลยนะทุกคนที่เขาขึ้นชื่อเรื่องประติมากรรมน้ำแข็งเนาะหรือว่าจะเป็นตุ๊กๆทางนู้น
ใช่ค่ะ สวยมากอนุสวยจริง
อันนี้เป็นฝีมือของคนไทย
แล้วก็เขาก็มีโดมบ้านเอสกิโมใช่ค่ะนั่นก็คือเขาบอกว่าถ้าเข้าไปแล้วก็รู้สึกว่า
บ้านเอสกิโม
อุ่น
อุ่นใช่อุ่น
ใช่
เราควรไหม
จริง
เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับกำบังลม
เราไปกันไหม
อ่ะ
ใช่
เราลองไหม
เราไปกันไหมไปกันดีกว่า
ไปไม่ไหวแล้วหนาว
โอ้ยบ้านเอสกิโมสายแบบสายตึง
จริง
เราอย่าอยู่เฉยๆดิ
ใช่เรา
วัยรุ่นเราต้อง active ตลอดเวลา
เอาอย่างนี้ไหมเราไปทำกิจกรรมกันดีกว่าไหม
พูดถึงว่า
แล้ว
เฮ้ย
อย่าไป spoil เขาดิ
โอเค
บอกไปทำ activity
เริ่มใหม่เมื่อกี้ลืมมันไป
เอาใหม่ไปทำอะไร
Activity
เดี๋ยวไปดู activity ด้านในกันเลยดีกว่าเนาะไปค่ะ
ว่าจะมีอะไรบ้างค่ะ
Go
ไป
ไป
นี่ค่ะเนื่องจากเราแบบว่าเน้นลูกคุณเกินไปหน่อย <laughs> ตอนแรก ไม่ไหว
ไม่รอด
อากาศเริ่มติดลบคือในนี้ลบ15นะทุกคนเขาควบคุมอุณหภูมิให้แบบว่าลบ10 แต่ว่าตอนนี้ปากพิธีกรเริ่มแข็งแล้วนี่โอเคขึ้นนะ
ใช่ คงที่ ดีขึ้น
ดีขึ้นละ
น้องก็คือแบบ
ทุกคน
เมื่อกี้เกือบขิด
เราเห็นตรงนี้มีเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยม้าหมุน
ใช่ ม้าหมุนม้าหมุน
ใช่มาหมุน
เอาหน่อยไหม
ตอนนี้ปากเริ่มแข็งอะนะพูดแรงๆด้วย
นี่ อันนี้คือฝีมือของเด็ก
เด็กอุบล
เด็กมหาชัยที่เขาเคยไปแข่งระดับโลกไปแข่งที่ญี่ปุ่น ได้รางวัลระดับโลกเลยนะ
เก่งเนาะ
ฝีมือของคนไทย
ทุกคนแล้วก็อันเนี้ยคือเขาใช้เวลาสร้างประมาณ2
เก่งมาก
อาทิตย์ไหม
โอ
อาทิตย์ 2 อาทิตย์
พี่นุ่น
้
แบบนานมากในการก่อน้ำแข็ง
ไอ้ปากแข็ง
ก่อนน้ำแข็ง
นะคะเป็นจุดถ่ายรูป
ใช
ใช่ จุด่ถ่ายรูปเช็คอิน
ทุกคนต้องมาใช่แล้วเช็คอินนั่นนี่
ช้างค่ะอยู่ไหน ไหนอันไหนนะ เอาใหม่ดิ ไหนช้างนะกูอยู่ไหนท่ายังไง อ๋อ มันต้องอย่างนี้ไหมเนี่ย ช้างกูอยู่ไหน
ตอนนี้คือแบบกลมกลมดิกแล้วอ่ะ
โกโก้ค่ะคุณพี่อย่าลืมยกขาขึ้นด้วยนะคะ
เนิร์ด ยกขาขึ้นไหมคะ
โอเค โอเค
โอ้ เป็นไงความรู้สึกหนาวหนาวกว่าเดิมอีก
เราไปเล่นนู้นกันอีกไหม
หนาวหนาวโอ้
หลังพร้อมหรือยังค่ะ
เบรกไว้เบรกไว้
กลัว
กลัว
มันพูด
เฮ้ยทำไมตอนนี้มันแรงจังวะ เอาค่ะ มันหนาวอ่ะมันหนาวมันหนาวเกินไปอ่ะมันหนาวเกินไปอ่ะ ไป ทุกคนมันหนาวมากค่ะหนาวมากๆไม่ต้องไปแล้วต่างประเทศหนาวที่เมืองไทยเนี่ยแหละ ไปค่ะ อย่าไปหยอง
กลับกันมาแล้วนะคะ
ใช่หลังจากที่ไป
ถลุงแรง
เขาเรียกว่าแบบ
ไปใช้พลังงาน
ใช
ขอ่ 3 คำหน่อยวันนี้
ขอให้6คำเลยแล้วกัน
อันไหน
อ่ะ
ไม่ได้ดึงมันตึงเอง
อ่า
โอ้ทุกคนจะเข้าใจคำว่าแบบหน้าตึงโดยที่แบบไม่ต้องมีโบท็อกก็ได้
ใช่
ทุกคนมันหนาวจนแบบพูดไม่ได้ใช่ไหมทุก
เออ ใช
ใช่ใช่
คนแบบ
่
มือเริ่มหงิกอย่างเงี้ยเออ
กล้ามเนื้อไม่ทำงานแล้ว คือ เข้าใจ feel แบบว่าของที่ freeze ในช่อง freeze แล้วว่ามันเป็นยังไงคือมันแบบ
อืม
เออ
ตัวมันจะแข็งอะทุกคนแต่ว่าคือก่อนหน้า
ใช่
challenge ไง
นี้ที่เราบอกว่าจะเข้ามาแบบ
ไม่อยากไปชุดนี้หรอ challenge ไง
ไม่ได้แม่
เออไม่ได้
คือใส่ไปประมาณ2นาทีพออันนั้นแบบ
ใช้ความมั่น
พอ
พอ2นาทีพอแบบเข้าไปถ่ายรูปแบบสวยๆแบบมั่นๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แต่ว่าคือทุกคน ต้องใส่เสื้อใช่เพราะมันหนาวมาก
ควร ใช่ค่ะหนาว
เอ้ย
ที่สำคัญคือต้องมีอะไรนะ
จริง
ต้องมี
ถุงมือปะถุงมือใช่ถุงมือ
ถุงมือ ใช
แล้วก็อะไรนะพวกแบบใครมี
่
หูฟัง
อุปกรณ์อะไรที่กัน
ใช่
ใช่
หนาวเนี่ยก็คือเอามาได้เลยเฮ้ย
เอามาเลย
ใช่
แต่ว่าที่สำคัญไฮไลท์ของเราเลยก็คือสไลเดอร์ตอน
สไลเดอร์
ปิดไฟ
ใช่
ใช่
ไฟสวยมากทุกคน feel แบบเหมือนตอนคืนแล้วเราเห็นหิ่งห้อยอ่ะ
ไฟแบบใช่ ใช่ค่ะทุกคนแบบ
เออ หลายสีมาก
ไฟแบบ สลวยสวยเก๋
ใช
สุสร่วยสวยเก
สลวยผมหมายถึงผมหรือเปล่าตอนเล่นลงมาคือแบบ
๋
อยากให้ทุกคนมาจอยกัน
จอย
ใช
นะคะเพราะว่ามันแบบส่วยมากจริงๆนะคะ
จอย ใช
แล้วก็
่
ใครที่มาจากรายการลุยวิทย์รับส่วนลดไปเลย
ลุยวิท 100 บา
100 บาท
ท ใช่แล้วนะคะทุกคน
วันไหนวันไหนย้ำเขาไปเลย
ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ 16 กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะคะทุกค่น
ใช ปี 2566 นะคะ 2566 เท่านั้นนะอย่ามาถึงปีหน้านะคะก่อนที่
ใช่แล้ว ใช่ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเขาจะย้ายประเทศไปประเทศไหนก็ไม่รู้แล้วนะคะตอนนี้แต่ว่าทุกคนถ้าเกิดว่ามาแล้วนะคะ
เขาหนีแล้วใช่
เราก็จะได้ถ่ายรูปเก๋ๆมาเดี๋ยวมันดูก่อนว่ามันเป็นยังไง
นี่
นี่มันจะเป็นอย่างนี้
เหมือนเมื่อ
ดาราปะ
คือแบบ
feel ดารา
นี่เลย
ก็คือต้องมีลายเซ็นด้วยนะ คือแบบใครมีลายเซ็นที่สวยๆก็คือแบบมาโชว์กันได้เลย
ใช่
นี่วันนี้ก็คือเต็มที่มากเนาะหมดพลัง
ใช่
ใช่
แรงกายมากอะวันนี้นะคะก็หมดเวลาของพวกเราทั้ง3คนแล้วนะอย่าลืมพบกับพวกเราได้ใหม่ในรายการลุย
ใช่ค่ะ
ลุย
วิทย์ลุยกับเนิร์ด
เกากี้
กีตาร์
ทางช่อง RUSH Stories
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บาย